สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แต่ยังไงก็จะมา อายุ ใช่ไหม มืด มองไม่เห็นหน้า เอาใหม่ดีค่ะ อืม อย่างที่มาค่ะ มากิน ลวกตับ ไม่ใช่ลวกแบบ อ่า ยังไงอะ แต่ลวกกินกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ จุตับสุกี้นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรไม่รู้ล่ะ จุคือกัน แต่ว่าคนละจุ ขอเป็นส้อมเนาะ ใช้มือมันยังไงไม่รู้ เรียก มา ครั้งนี้ไม่มีกินดิบกินสดนะคะ ขอเป็น ตับสุกดีกว่าเนาะ อืม น้ำจิ้มมาเต็มค่ะ ตับชิ้นโตๆ ถ้าพูดถึงว่า ใครบ้างที่ไม่อยาก ได้ยอดเหรียญเยอะ อุ้ยนี่ก็อยากได้นะ อู้นางเอกจ๋า นางเอกของแม่ อร่อย นางเอกจะกินกับข้าวแม่ละ <laughs> ช่วงนี้จะไม่กิน ไม่กินสดๆนะคะ ไม่กินดิบนะ เพราะว่า ฉันไม่เคยกิน นี่ ดูได้เหมือนกันค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ก็อร่อย อร่อยค่ะ อืม กระเทียมดอง อร่อยมาก หอมดองกระเทียมดอง มีครบนะคะ ไม่เอาเยอะหรอก น่าค่ะ ใครก็อยากได้เหมือนกันแหละ เห็นเขาโพสต์ ยอดเหรียญคือละเท่านั้นเท่านี้ อืม เราก็อยากได้ แต่ก็ไม่ได้ บางทีเราก็พยายามนะ พยายามทุกวิถีทาง อยากจะทำ เมื่อสองสามวัน เมื่อวานสองวันก่อน ระบบ เพราะว่าแจ้งว่า โปรไฟล์ของคุณไม่สามารถแนะนำได้ ตกใจกันทั้งประเทศ อืม อืม เพราะเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรผิดใช่ไหม นึกว่าเป็นอยู่คนเดียว อืม เป็นกันทุกคน เมื่อเช้าก็มีคนทักเข้ามาถามว่าทำไมเขาตั้งโปรไฟล์ ยืนยันตัวตนไม่ได้ ไอเราก็ไม่เคยเป็นนะ เพราะว่า ไม่เคยเอารูปของเออ รูปการ์ตูนอวตารอะไรมาใส่ ก็เลยไม่เป็น บางที ปัญหาบางอย่างเราอาจจะต้องไปพึ่งร้านโทรศัพท์ อืม เพราะเราทำไม่เป็น ตับชิ้นใหญ่มาก อร่อยอ่ะ เพราะทุกวันนี้เราเปิดโหมดมืออาชีพใช่ไหมคะ พอเราทำอะไรผิด เนี่ย เกี่ยวกับการอัปโหลดรูปพวงรูปภาพอะไรพวกเนี้ย บางทีผิดเขา เขาก็ เอ่อ ระงับ หรืออาจจะเป็น อะไรสักอย่าง ที่เราแก้ไม่ได้ แต่ส่วนมากไม่ได้ไป เพราะว่า ทำให้ให้ลูกสาวทำให้ ส่วนมาก ลูกจะเป็นคน ทำให้หมดเลยแล้วค่อยเอามาให้แม่ใช้ อืม เพราะถ้าเวลา มีปัญหาอะไรเงี้ย เราก็จะทักไปถามลูกว่า อ่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้วแก้ยังไงทำยังไงเพราะเราไม่ค่อยเก่งเราไม่เก่ง อืม ก็เลยไม่ค่อยจะเจอเหตุการณ์พวกนี้เท่าไหร่ เพราะเขาอยู่ในคลุกคลีอยู่กับโทรศัพท์ร้านโทรศัพท์เนี่ยเขารู้ นะสำหรับเราเราไม่รู้หรอก มีแต่มีแต่หน้าที่ใช้แค่นั้น ตับหมูนะคะ ไม่ใช่ตับวัว แต่เราทำให้สุกก่อน กินตับก็มีประโยชน์นะคะ คนที่เขาชอบกินสดก็มีแต่เราไม่ชอบ <laughs> ช่วงนี้ระบบรวนบ่อย ก็ปัญหาของแต่ละคนเจอไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของเราด้วยแหละ อืม ถ้าเราไม่เป็น ปรึกษาคนที่เขาทำเป็นดีกว่า แล้วคนที่ลบคลิปออกไปเยอะๆตอนสองวันที่แล้วอ่ะที่ว่าระบบเขาบอกแจ้งมาว่าโปรไฟล์คุณแนะนำไม่ไม่ได้น่ะ มันขึ้นอยู่ที่ระบบเขารวนนะคะเพื่อนๆอืม ไม่เกิดขึ้นที่เราหรอก ของฉันก็เป็น หมดแล้ว อร่อยค่ะ เหลือแต่ผักนะคะ ปัญหาทุกคนเจอไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า พยายามปรึกษาคนที่เขาเป็นนะคะ แล้วดูที่กูรูเขาพยายามที่จะสอนหรือว่าทำคลิปบอกโน่นนั่นนี่ให้เรา แล้วก็พยายามเข้าไปดูเขาให้เยอะๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ